สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Among Us นะครับ ตอนนี้เราได้มาอยู่จุดที่เราเป็น imposter เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไปดูกันว่าเราจะได้รับชัยชนะมายังไงนะครับ อยู่เฉยๆก็ได้รับชัยชนะนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ตอนนี้เป็นสองคนนะครับ ผมเป็นกับ บี หนึ่ง นั่นเอง ซึ่งในการเล่นครั้งนี้นะครับ เราก็อาจต้องระวังตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเราเองก็ต้องแอบๆเนาะ และ quest เราก็ไม่มีนะครับ เราก็เดินตามไปเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินวนๆไปก่อนนะครับ ซึ่งเราจะแอบๆไปทำ quest ซึ่งจะไม่มีใครรู้นะ อ่า แกล้งแกล้งแกล้ง แกล้งทำ quest ไปก่อนนะครับ เฮ้ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ส่งไฟล์นะ ซึ่งมันใช้เวลานิดนึง ก็เดี๋ยวขอปิดประตูนะ ไม่รู้ว่าจะปิดประตูไหนดี หรือว่ามีเพื่อนรอปิดประตูอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ไง บี หนึ่ง บี หนึ่ง ไม่รู้ว่าเขาฆ่าใครมาหรือเปล่านะ แต่คิดว่าเขายังไม่ได้ฆ่าใครนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเดินวนๆไปก่อนเนาะ ซึ่งตอนนี้ skill การฆ่าของเราพร้อมแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราแกล้งมาเปิดออกซิเจนก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็เดินลงมาข้างล่าง เราก็ยังเดินวนๆนะครับ ถ้าเกิดเห็นคนอื่นเราก็ต้องแกล้งทำ quest ไปเนาะ โอ้ คนอยู่เยอะเลยตรงนี้ ทำไงดี นัวดีไหม แกล้งทำ quest ก่อน ยืนอยู่เฉยๆนะครับ มีคนอยู่โต๊ะแอดมินนะครับ เพื่อดูว่าใครอยู่ตรงไหนกันบ้าง อันนี้เดี๋ยวขอปิดประตูก่อนนะครับปิดห้องด้านบนเลย ซึ่งทำการปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องด้านบน มีคนเดินเข้าไป เอาไงดี ทันใดนั้นเอง เสื้อ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ เราได้ฆ่าแล้วก็มุดท่อลงไป เอาไงดี ไปตรงไหนดีวะเนี่ย เราก็หาที่แอบ อุ๊ย มีคนเจอศพ ก็ปล่อยให้เขาถกเถียงกันไปนะครับ
ครับว่ามาครับ
ยังไงคะ
เมื่อกี้มีใครสวนผมมานะ
อ้าวจะรู้
ไม่ไม่รู้
อยู่ห้องแอดมินนะครับ
ไหมครับเนี่ย
ห้องแอดมินนะ
ผม ผมสงสัยคุณคาวโทรนนี่มากเลยเนี่ย คาวโทรนคาว
อ้าวเย็น
ไม่ไม่ไม่
โทรนเนี่ย
คุณครูคุณคุณคอเย็นไม่ใช่แน่นอนนะคะ
เย็นคอครับ
ผมอยู่ห้องพยาบาลครับ
<chuckles> แต่แต่
ใครเดินสวนผมมาจากตรงกลางวะ เดี๋ยว
แต่สงสัยสีดำอ่ะเพราะว่าห้องแอดมินอ่ะถ้าทุกคนมีรูดการ์ดอ่ะทุกคนจะต้องรูดแต่คุณสีดำไม่รูดเลย
อะฮะ
ที่พูดนี่สีอะไรเหรอครับ
สีดำครับสีดำ
สีชมพูค่ะ
อ้าวไม่ใช่
เอา
อ๋ออ๋อ
สีชมพูสงสัยสีดำค่ะ
อ๋อแล้วมีหลักฐานอะไรไหมอ่ะ
มีหลักฐานอะไรครับคุณมาสงสัยผม
ก็คือไม่ ห้องแอดมินมันจะมีที่รูดบัตรใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
ทุกคนอ่ะถ้าเป็นคนไม่ใช่ imposter มันจะต้องรูดทุกคนไง
ใช่เอะไม่
อะฮะ ผมก็รูดแล้วนี่ครับ
ไม่เห็น
แต่
ผมยืนอยู่ข้าง ๆ พวกคุณเลย ตอนนั้นมี สี่ คนน่ะ แล้วผมยืนอยู่ข้าง ๆ เลย หัวมุมโต๊ะอะ
แล้ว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 ศพอยู่ที่ไหนอ่ะ
ศพอยู่ตรงไอ้เนี่ยครับ ที่เชื่อมไฟมั้งครับ อยู่ตรงสัญญาณไวไฟนี่แหละ
อะ
อะไรวะเชื่อมเชื่อมไฟสัญญาณไวไฟ
ตรงไหนอะ
ผม
จะบอกไงดีวะ
เห็น วี หนึ่ง อะเดินตามติดดาวิกาตลอดเลยนะ เพราะว่าผมอยู่ในห้องแอดมิน
นานไง หาไหม
เอา
อา นะ
เอาบทใครอ่ะ
ฮะผมอยู่ผมอยู่ตามนาฬิกาผมอยู่ห้องอันนี้นะ
น่ะ
ผม skip skip
security นะ
แต่ผมขอนึกก่อน
สคริปต์ก่อน
เอ้าผ่านคุณครูเฉย
จากศพที่เห็นก็คือตายไปเพียงแค่คนเดียวนะครับ บี หนึ่ง เขายังไม่ได้ฆ่าใครเลย ส่วนเราเองก็เป็นฝ่ายฆ่านะครับ แต่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้สงสัยอะไรเราเลยแม้แต่นิดเดียว ประตูตรงนี้ปิดนะครับ เราจะทำยังไงดี เดี๋ยวจะมีคนเปิดนี่ มีคนดูกล้องนะครับ อันนี้ค่อนข้างอันตรายนิดนึง ไปไปไปออกไปจากที่นี่ ตรงนี้ไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะ ไปหาฆ่าคนอื่นดีกว่า บี หนึ่ง เขาอยู่กับคุณแฮปปี้นะครับ ซึ่ง เสื้อ บี หนึ่ง เขาก็เดินวนๆนะครับ อยู่กับคุณแฮปปี้และเราซึ่ง ฆ่าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินผ่านคนด้วย ก็เป็นสายท่อไปนะครับ ตอนนี้ อุ๊ย เจอคน อุ๊ย ห้องพยาบาล เอาละฮะ เราอยู่ในท่อนะครับ
พี่ฟิวเจอตรงไหน
ห้อง ห้องตรงทิ้งขยะ ตอนแรกตอนแรกพี่ไม่เห็นหรอก แต่เพราะว่าพี่เดินแล้วมันขึ้นปุ่ม report ไอ้กล่องมันบังพี่อยู่
ผมกำลังจะไปแก้ออกซิเจนฮะ พี่ผมเห็นล่าสุด บี หนึ่ง อยู่กับแฮปปี้
เอาล่ะ
เอ้าอีกละ
เอาคุณไม่ใช่เหรอที่ใส่หน้ากากอะ
ซื้อใจป่ะโอซื้อใจป่ะ
ใช่
ไม่ชัวร์พี่เพราะว่าผมเห็นสุดท้ายอะเพราะผมเดินออกมาจากห้องไฟสามคนมีผมมี
จะไม่เห็นนี่
บี หนึ่ง แล้วก็มีแฮปปี้เดินออกมาจากห้องไฟ เพราะว่าผมทำ quest ในนั้นเสร็จแล้วก็เดินออกมาแล้วผมก็แยกขึ้นไปข้างบน
ผมไปห้องเล็งเป้าอ่ะ
ผมไปห้องอะไรนะผมไปแก้ไฟตอนนั้นมันเกิดสัญญาณที่มันต้องแก้ออกซิเจนใช่ไหมผมก็ไปกดแก้ออกซิเจนแล้วพี่ก็ report ขึ้นมา
เอ้าผมอยู่ห้องเล็งเป้านะ ขวาใกล้ออกซิเจนแล้วผมจะออกมาผมเห็นโคอยู่
ซื้อใจป่ะโอ เกมเกมอยู่ห้องเอ้
ผมมาไปแก้
ผมเห็นโคจะมาแก้ละ
ยห้องดูกล้อง ตอนแรกแล้วโดนล็อก
ผมจะไปแก้ครับแล้วก็โดน report ซะก่อน อันนี้ไม่รู้ ผมไม่ชัวร์เลย อ่ะพี่แฮมกับพี่เกมลองพูดมาดิยังไงมั่ง
พี่อยู่ห้องพี่อยู่สีดำ
สีไหนสีไหนอยู่ด้วยกันบ้างอ่ะ
ผมผมผมไม่ไม่เห็นใครเลย ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นไฟมันอันนี้อยู่
อยู่ห้อง
ผมอยู่กับสมหลวงนะ
ไอห้องตื้อตืดตื้อตืดอ่ะ
ขอโหวต
ผม skip แล้วกัน
ผมบิวหนึ่งแล้วกัน
ไม่ทันละ
ไม่รู้ไม่ชัวร์
ถ้าไม่ skip แบบผมตายแน่
สุดท้ายก็มีคนตายฟรีนะครับ ซึ่ง imposter ยังเหลืออยู่สองคนเหมือนเดิม
ยากว่ะโจรเก่งอ่ะ
เขายังจับใครไม่ได้นะครับ เขาสงสัยไปสงสัยมา แต่ว่าไม่มีใครสงสัยเราเลย เอาละก็มุ่งหน้าไปด้านขวานะครับ ยึกยักนะครับ เพราะว่าเขาสงสัย บี หนึ่ง ทีนี้เราอย่าเพิ่งไปเดินอยู่กับ บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง นี่ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับ ซึ่งเราฆ่าไปสองคนแล้ว แล้วก็สองคนนั้นเป็นผู้หญิงด้วย ซึ่งที่เราฆ่าไป เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดผู้หญิงพูดอะไรนะครับ เขาจะไว้ใจไงเราต้องตัดผู้หญิงออกไปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ได้เวลาเปิดออกซิเจนแล้วทันใดนั้นเองเสื้อเรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้ทำการลงท่อไป และแล้วผมก็ให้เหตุผลนี้ว่า ผมอยู่ห้องพยาบาลแล้วก็ไปเจอศพนะครับ เฮ้ยศพ ผมเจอศพอยู่ในห้องส่องกล้องนะครับ
ห้องห้อง
เกียว
ซีคิว
ครับผม
ห้องส่องกล้อง ห้องส่องกล้องล่าสุดสีดำเข้าไปดู
เดียวเลยสีสีดำตายเนี่ยตอนนี้สีดำตาย
ใช่
ผมอยู่ cafeteria ครับ
ต้องแสดงว่าสีดำต้องเดินไปข้างล่างไว้เกม
ผมอยู่ cafeteria
แอดมินตอนนี้มีหลวงแมวแล้วก็เฟิร์สซี่อยู่กับสามคนห้องแอดมิน
ก็มีบีหนึ่ง
ผม ผมอยู่กับใครนะ โคปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ cafeteria ครับ
ตั้งแต่คนแรกว่ะ
ไอ้คาวไอ้เฮียคาวอยู่ขวามืออยู่ห้องไอ้นั่นอะห้องใบไม้อะห้องเฮียอะไรนะ
กูกูชื่อโคพี่ไม่ใช่ขาว
เออ
ผมอยู่กับใครวะอีกคนหนึ่งอะที่แก้ออกซิเจนเมื่อกี้
ผมอยู่ cafeteria ครับ
โหวตใครนะครับ
ผมเพิ่งเดินออกผมเพิ่งกดรหัสเสร็จอะกดรหัสเสร็จ
สีอะไรครับ
กูว่าคนคนนั้นว่ะผมโหวต บี หนึ่ง ครับ
อ้าวเมื่อกี้ผมอยู่กับคนคนหนึ่งอะใครวะ
ไม่รู้สิผม
ที่แก้ออกซิเจนข้างบนอะ
ผมผมสงสัยบีหนึ่งตั้งตั้งแต่เช้าตั้งแต่แรกแล้วอะคือแบบอยู่ทั้งอยู่ด้วยแฮปปี้แฮปปี้หายแล้วแล้วเมื่อกี้เดินตามผมด้วยตอนตอนเดินมาที่ cafeteria ไม่รู้สิ ไม่มั่นใจ
ผมก็ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจโว้ย หุย เอาละครับเรา ให้ร้ายไป เราเป็นคนฆ่าเองแล้วก็เป็นคนกด report เองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้เขางงๆนะครับว่าเฮ้ยเราไปเจอศพ แล้วทำไมอ่าไม่มีใครเห็นใช่ปะเราเป็นคนเห็นเองอะไรประมาณนี้ ก่อนนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับในการฆ่าเองแล้วก็กด report เองด้วย ก็ปล่อยเขาถกเถียงกันไปนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผม คนที่ถูกสงสัยก็คือเป็น บี หนึ่ง นะครับ ทีนี้นะครับเหลืออยู่ ซี หนึ่ง แล้วครับซึ่งเราเป็น imposter คนเดียว อีกอย่างหนึ่งนะครับในเกมนี้ เราเป็นคนฆ่าทั้งหมดเลยซึ่ง บี หนึ่ง เขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าวิธีการ ซี หนึ่ง เนี่ย เราจะทำยังไงให้ได้รับชัยชนะ ก็ต้องเล่นอ่าพวกออกซิเจนเป็นนะครับไฟฟ้าออกซิเจนการปิดประตู
อ่ะผมผมกดให้เผื่อมีคนแบบอยากจะกด อ่ะแล้วผมขอถามทุกคนก่อนที่ยังเหลือรอดอยู่ตรงเนี้ย ห้าคนเนี่ยมีใครยังทำ quest ไม่เสร็จไหมครับ
กูกู
เสร็จแล้ว
ผมเสร็จแล้วครับ
ผมเสร็จแล้ว ผมเสร็จแล้วตอนนี้มีใครที่ยังไม่เสร็จ
กูยังไม่เสร็จคนเดียวเพราะกูไม่กล้าไปคนเดียว
<laughs>
แต่แต่กูมั่นใจคนหนึ่งอ่ะเหมือนมันแปลกๆมากเลย
ใครพี่
โรเนี่ย
น้องโจป่ะ
เออดิ
น้องโจเหรอ
มึงอะไรไอแฮมไอ้เหี้ย
อ่ะ
ได้นะสคริปต์แล้วพา
เอาเอาเอาดีๆอ่ะเอาดีๆอ่ะเอาดีๆจะโหวตใครมา
มึงโหวตตัวเองเลยถ้าถ้ามึงบริสุทธิ์ใจอ่ะ
สคริปต์
อ่าผมพิสูจน์ใจอ่ะ
อ่ะพี่ฟิวพี่ฟิวโหวตใครพี่
อ่าถ้าสมมติ
ไอ้เหี้ยแฮม
สคริปต์พาตัวเอพาพุซี่ไปทำ
โหวตสีอะไรครับ
อ่าฟังนะถ้าสมมติเกมนี้กูไม่ใช่นะไอ้เหี้ยเต็นอ่ะตัวแน่พุซซี่อ่ะชัวร์ confirm
เอาเอาเลย กูยอมอ่ะ
สีอะไรนะครับ
สี
เดี๋ยว
เขียวครับ
เชื่อในลางสังหรณ์สุดยอดแล้วกัน ขำอย่างนี้ ขำอย่างนี้
quest เนี่ยมันเหลือขีดสุดท้ายแล้วจะเสร็จแล้วนะครับ สุดท้ายก็เหลือ สามหนึ่ง นะครับซึ่งเราจะเอาชัยชนะยังไงดีมันก็ยากนะครับในการที่จะเอาชัยชนะ สามหนึ่ง และอย่างหนึ่งยังมีคนที่ยังไม่เสร็จ quest นะครับเหลือคนหนึ่งซึ่งเขาก็กลัวฆาตกรฆ่า ทันใดนั้นเองเราก็งงๆก็เลยเดินตามๆเข้าไปก่อนนะครับ มันจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้เราชนะได้ ก็คือการเล่นออกซิเจนนั่นเอง ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ อันนี้คิวไม่ได้ละ
จ้วกดิ
ยังไงก็คิวไม่ได้นะครับ ถ้าคิวรู้เลย เสื้อ อ่าไม่ได้ ปล่อยเขาทำ quest ไปก่อนนะครับ ซึ่งเขาเหลืออยู่คนเดียวอ่ะที่จะสำเร็จ quest อ่ะ อันนี้เพื่อนปิดประตูให้นะครับ เหลือคนเดียว quest เหลือคนเดียว เอ๊ะผมก็คิดอยู่นะ เอ๊ะเราจะทำยังไงกับตรงนี้ดี ฆ่าใครก็ไม่ได้ เราต้องโดนแน่ๆเลย ทันใดนั้นเอง อ่า ปิดออกซิเจนเลยครับ อ่า นี่แหละ พอเราปิดออกซิเจนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แกล้งๆรีบวิ่งไปเลย แล้วก็รีบไปเปิดนะครับ ตอนเนี้ยทุกคนโลกแล้ว แล้วก็มาจุดจุดเดียวกันหมดเลย ก็ไม่มีใครกล้าแบบแยกตัวออกไปเลยนะครับ ซึ่งเราก็กดไปก่อนนะเนี่ย แล้วนี้นะครับมันเหลือไม่ถึงสิบวิ ก็ฆ่าใครไม่ได้แล้ว แล้วก็ทุกคนก็อยู่ตรงนี้กันหมด ทันใดนั้นเอง เราก็
แม่งแพ้
มาทำไมไม่มาเก็ต
ชนะไปนะครับ
กดชนะว่ะเย้
ไม่คืออื้อหือพี่ฟิว ผม
ดีนะกดได้อะ
เมื่อกี้ พี่ฟิวถ้าผมพูดกับพี่ได้ผมจะให้พี่ไปกดอีเมอร์
เป็นไง เป็นไงลางสังหรณ์ไหมล่ะมึงเป็นไง
ไม่
ไม่เว้ยมึงทำตัวแปลก
ไม่คือ
อยู่แล้ว
มากไอ้แจมเนี่ย
คือคืออันนี้เว้ยเมื่อกี้ผมเห็นละผมเห็นเลยว่าน้องโจแม่งโคตรเหม็นเลยเพราะว่าพี่ฟิวบอกว่าพี่ฟิวเหลือคนเดียว
เออ
คือบีหนึ่งไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยนะ
แล้วแล้วน้อง แล้วแล้วแล้วน้องโจน้องโจเขาไม่ได้พูดเลยว่าเขาทำ quest เสร็จแล้วยังแล้วพี่ฟิวบอกว่าเหลือเหลือคนเดียวแล้วพี่ฟิวไปแก้แล้วน้องโจก็ไปเดินดุ่มๆอยู่ตรงตัวพี่เว้ยผมผมก็เลยบอกว่าผมอยากจะพูดตรงนั้นเลยพี่ไปกดอีเมอร์แล้วพี่ไปไหนไม่รู้
ใช่ ไม่เว้ยพี่พยายามทำ
น้องโจ
quest เพราะว่าเห็นแล้วว่าประตูมันโดนล็อกใช่ไหมแล้วตอนโดนขังก็อยู่ข้างนอกสามตัวพี่จะรีบไปทำ quest ไง
แม่งเอ้ย
แต่มันเป็น
<laughs> ผมขอโทษ
quest ส่งไฟล์มันต้อง
ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ จะเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเป็นผู้ชนะได้ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ